สวัสดีครับ มาพบกับพี่คอนดักกันอีกแล้ว วันนี้พี่คอนดักก็จะมาพูดถึงเครื่องดนตรีประเภทตี percussion instrument เครื่องตีจะเป็นยังไงกันนะ ลักษณะจะมีความแตกต่างกับเครื่องดนตรีประเภทอื่นๆกันไหมนะ แล้วเสียงจะออกมาได้ยังไงกัน แต่ก่อนที่พี่คอนดักจะพาไปรู้จักกับเครื่องดนตรีเครื่องแรก พี่คอนดักขอบอกก่อนนะว่า เครื่องดนตรีประเภทนี้สามารถแบ่งออกไปได้อีกสองประเภทด้วยกัน เรามารู้จักกับประเภทแรกกันก่อนดีกว่า นั่นก็คือ เครื่องตีที่ไม่มีระดับเสียง จะเป็นเครื่องตีที่ให้จังหวะไม่เน้นระดับเสียงนั่นเองครับ พี่คอนดักก็จะขอแนะนำเครื่องแรกกันเลยแล้วกันนะ กลองใหญ่หรือ bass drum เป็นกลองที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีขาตั้ง และใช้ไม้ตีทำให้เกิดเสียงออกมานั่นเอง กลองแต๊กหรือ snare drum จะเป็นกลองเล็กสามารถทำเสียงซ่าๆได้ บางครั้งจะเรียกว่า side drum ฉาบ หรือ cymbals ทำด้วยโลหะ มีขนาดเหมือนฉาบไทย แต่จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า มักใช้เป็นคู่เพื่อทำให้เสียงดังกังวานนั่นเองครับ ต่อไปจะเป็นเครื่องตีประเภทที่สอง นั่นก็คือ เครื่องตีที่มีระดับเสียง แต่เครื่องตีประเภทนี้จะสามารถทำทำนองได้ ทุกคนพร้อมจะไปดูเครื่องแรกกันนะยัง ถ้าพร้อมแล้ว งั้นเราไปเริ่มกันเลย ทิมปานี หรือทิมพานี จะเป็นกลองชุดปรับเสียงให้มีระดับเสียงสูง เสียงต่ำได้ หนึ่งชุดจะประกอบด้วยกลอง สองถึงสี่ ใบ ที่มีขนาดแตกต่างกัน เป็นกลองที่สำคัญที่สุดในวงออเคสตรากันเลยทีเดียวนะทุกคน และทิมพานีจะมีเสียงที่ทุ้ม แต่ยังมีความนุ่มอยู่ครับ ไซโลโฟน เป็นเครื่องตีที่ทำด้วยโลหะ จะมีลักษณะเป็นคีย์คล้ายเปียโน แต่จะมีขนาดที่เล็กลงและให้เสียงที่สดใส จบไปอีกประเภทหนึ่งแล้วนะ เรามาถึงเวลาสนุกของเราแล้วสิ นั่นก็คือเล่นเกมกัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปเลยกันดีกว่า
Percussion instruments games.
เป็นยังไงกันบ้าง จบไปอีกหนึ่งประเภทแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะแยกลักษณะของเครื่องดนตรีออกแล้วว่าเครื่องไหนมีลักษณะยังไง